สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆค่ะสวัสดีเพื่อนด้วยอืม
พี่อ้อย สวัสดีท่านผู้ชมด้วย วันนี้วันนี้มีคำถามไม่ไม่ได้มีใครมาถามว่าหรอกนะ ไปดูมาจากช่องสายฝอนี่แหละ
อืม
เป็นคำถามที่เลือกเลือกมาแล้วว่าอยากตอบนะคะ ก็มีคนที่เขาตอบไว้บ้าง
อืม
ไม่ได้ตอบบ้างอะนะ วันนี้เนี่ยชวนพี่อ้อยมาตอบด้วยกันนะว่าพี่อ้อยมีความคิดกับคำถามนี้ยังไง
อืม
เรามีคำถามอยู่
อืม
<laughs> อยู่หลายคำถามเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามข้อแหละจะสรุปสรุป
อืม ทำกันบ้านมาดี
คำถาม คำถามแรกคำถามแรกเอาต้องทำการบ้าน <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้ตอบด้วยตัวเองว่ายังไงนะ
อืม อืม
คำถามแรกเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยนะบอกว่าจะมาหาเร็วๆนี้ สมมุติเขาคุยกัน
อืม
ได้เดือนหนึ่งแล้วกัน อันนี้เราก็มีเพิ่มเพิ่มในข้อมูลไม่ได้แบบบอกข้อมูลเขาทั้งหมดนะ
อืม อืมอืมอืม
สมมุติว่าเขาเพิ่งคุยกันได้สักเดือนหนึ่งเนี่ยแล้วเขาบอกว่าผู้ชายอ่ะจะมาหาแล้วบอกว่า
อืม
จะมาพักกับเราทั้งระยะเวลาที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าอยู่ระยะเวลานานแค่ไหนนะ
อืม อืมอืม
แล้วเราอ่ะพูดภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งอ่ะแล้วเราต้องทำยังไงบ้างคะรายละเอียดที่ไม่มีบอกก็คือเขาคุยกันนานแค่ไหนไม่รู้เมื่อกี้ที่โบ๊ทพูดคือหมายถึงประมาณเดือนหนึ่ง
อืม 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 อืม
อันนี้คือ
อืม
เพราะเขาไม่ได้บอกรายละเอียดแล้ว
อืมเราสมมติเราสมมติให้มันเป็นให้มันเป็น
เออเพราะ ใช่เพราะเขาไม่ได้บอกรายละเอียดแต่ว่าโอ๊ตเพิ่งไปเจอคอมเมนต์เนี้ยเมื่อไม่นานไงแล้วเขาพูดถึงว่าเดือนเนี้ยจะมาแล้วมันคือจากนี้ไปเดือนหน้าสมมุติเนี้ยมันมันเร็วมากเพราะฉะนั้น
เรื่อง อืม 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 อืม
กรณีเนี้ยถ้าเป็นพี่อ้อยก่อนดีกว่าอันนี้เราตอบทั่วๆไปคนที่มาถามอาจจะเป็นคนอายุน้อยก็ได้อาจจะเป็นคนอายุเยอะก็ได้เราตอบเป็นกลางๆถ้าเป็นพี่อ้อยจะแนะนำยังไงว่าเขาจะทำยังไงแบบนี้จำคำถามได้เปล่าถามคือเขาจะมาหาเร็วๆเนี้ยแล้วก็บอกจะมาอยู่กับเราเลย
อืม อืม อืมจะให้ทำ
จะให้ทำยังไงภาษาก็ไม่เก่ง
อืม เรื่องภาษานี่เรื่องสำคัญเราต้องพูดได้บ้างเนี่ยนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราคิดจะคบผู้ชายที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยเราควรจะมีพื้นฐาน
เอาตรงนี้ก่อน
ในขณะที่เราหาอยู่อะเราก็ควรจะได้ศึกษาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า แต่เนี้ยจะมาแล้วอ่ะพี่อ้อยจะแนะนำเขายังไงล่ะอันเนี้ยมันไม่
เออถ้าจะมาแล้วอ่ะมันไม่มีไม่มีทางเลือกแล้วเราคุยกันมาแล้วอ่ะถ้าอย่างที่
มันไม่มีเวลาศึกษาแล้ว
ป้าโอ๊ตสมมุติว่าเดือนหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยช่วงเวลาเดือนหนึ่งที่คุยกันมันบอกได้ว่าคนเนี้ยเขาจริงจังแค่ไหนถ้าเวลาที่คุยกันแล้วรู้ไอ้นี่ไอ้หมอเนี่ยเขาคุยกันสนุกสนุกน่ะแต่ถ้าเขาแค่คุยสนุกสนุกแล้วเขาจะมาก็ไม่ควรให้เขามาพักกับเรา
เออ อืม
แต่ถ้าคุยกันไปแล้วเนี่ยมันมีแววมันมีบอกว่า อันนี้เราจะรู้ว่าคุยสนุกหรือว่าคุยจริงจังเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ภาษาอังกฤษด้วยถูกไหม
อ่า
เอาเป็นว่าว่าคุณน่ะรู้ภาษาอังกฤษละกันแต่ว่าคุณบอกว่าคุณไม่ค่อยรู้ภาษาอังกฤษนี่สิถามว่าหนึ่งเดือนที่คุยกันได้อะไรมาบ้างได้ได้อะไรจากเขาแล้วก็คิดว่าเขาเป็นคนยังไง ถ้าเขาไม่ได้ใส่ใจเราเท่าที่ควรในฐานะคนที่เขาอยากรู้จักแล้วอยากมีเป็นครอบครัวเดียวกันเราก็ไม่สมควรให้เขามาอยู่ที่บ้านเราโอเคแหละไปเที่ยวกันไปพักกันตามสถานที่ท่องเที่ยวอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา
โอเค
แต่ถ้าให้มาพักด้วยในในที่พักของเราถ้าเป็นป้าอ้อยป้าอ้อยก็ไม่เห็นด้วยยกเว้นในกรณีที่หนึ่งเดือนที่คุยกันมาแล้วเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่มีสัญญาณบอกอยู่ว่าความจริงใจการที่เขารู้สึกว่าเขาจริงจังกับเราแล้วเราเองเราก็ชอบเขาไม่ใช่เราเออก็ลองดูก็ได้วะไม่ใช่คิดแบบนี้เนาะเราก็คิดจริงจังกับเขาด้วยอืม
โอเค โอเคอ่ะโอ๊ตโอ๊ต ค่ะโอ๊ตตัดคำตอบพี่อ้อยเท่านี้เพราะว่าครอบคลุมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกหลายข้อสำหรับโอ๊ตนะคุณเพิ่งคุยนะเอาแบบสองกรณีกันนะกรณีที่คุณเพิ่งคุย
อืม อืม อืม
แล้วผู้ชายเนี่ยบอกว่าจะมาหาแล้วก็จะมาอยู่กับเรานะเรื่องภาษาโอ๊ตไม่เกี่ยงเพราะถ้าคุณคุยกับเขาได้คุณจะเก่งไม่เก่งไม่มีปัญหาเพราะคุณคุยกับเขาได้แสดงว่าคุณสื่อสารได้ความเก่งไว้พัฒนาแต่การมาพักเขามาพักกับเราคุณไม่ได้บอกข้อมูลพักกับเราคือพักที่บ้านคุณหรือเปล่าถ้าพักที่บ้านคุณโอ๊ตแนะนำให้คุณปฏิเสธ
อืม
การที่ผู้ชายมาพักที่บ้านคุณเขายังไม่ได้เป็นแฟนไม่เอาเขามาพักที่บ้านคุณเพราะเขาต้องการลดค่าใช้จ่ายตรงนี้สอให้เห็นว่า
อืม
การเงินเขาไม่โอเคโอ๊ตไม่เอาแต่โอ๊ตไม่ได้บอกคุณว่าไม่ให้เจอคุณอย่าปิดโอกาสตัวเองคุณไปเจอเขาได้แต่เขาจะมาเจอคุณไหมถ้าคุณบอกเขาว่าฉันไม่โอเคที่จะให้คุณมาพักที่บ้านฉันถ้าคุณจะพักคุณไปพักโรงแรมฉันไปอยู่กับคุณได้เรื่องนี้ไม่เป็นไรเลยการที่เราจะไปอยู่กับเขาแล้วคุณจะมีอะไรกับเขาเรื่องส่วนตัวของคุณคุณทำได้คุณโตแล้ว
อืม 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 อืม
แต่คุณต้องป้องกันโอ๊ตเคยทำวิดีโอแล้วไม่พูดในตรงนี้แล้วกันมันมีการป้องกันหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่ไปนอนกับผู้ชายแล้วเกิดเขาไม่ต่อกับเราเราอย่าเสียใจหรืออะไรไปฟังเอาอันนี้คือคำตอบข้อที่หนึ่งของโอ๊ตนะของพี่อ้อยแบบนั้นนะอ่าคำตอบข้อต่อไป
อืม อืม อืม
มีหนุ่มประเทศอียิปต์ <laughs> นิสัยเป็นยังไงคะคำถามบอกว่าเงี้ยพี่จะตอบว่าไง
อืมโอ้ก็ไม่รู้อะค่ะเพราะว่าสามีของป้าอ้อยเป็นคนอเมริกันนะคะ
อ่าคำตอบป้าอ้อยคือไม่รู้คำตอบของโอ๊ต
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่า
อืม
เรา ไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าแต่ละประเทศอ่ะเขาเป็นยังไงแล้ว
อืม อืม
แต่ละประเทศคุณผู้ชายไม่ได้เหมือนกันทั้งประเทศคุณต้องดูที่บุคคลคุณอย่าดูที่ประเทศข้อมูลสิ่งที่คุณถามโอ๊ตมองว่าคุณอยากจะรู้ว่าวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆของคนในนั้นๆเขาเป็นยังไง คุณสามารถจะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้ทั่วๆไป ป้าโอ๊ตและพี่อ้อยไม่ใช่กูรูใดๆเลย เราไม่ใช่คนที่รู้ทุกสิ่ง ใครที่เขารู้คนนั้นน่ะ เขาไปหาข้อมูลให้คุณนะโอ๊ตเคยฟังเหมือนกัน มีคนที่เขาตอบแจกแจงได้เลย หนุ่มประเทศนี้มีอย่างงี้อย่างงี้ เขาก็ไปหาข้อมูลให้คุณ แต่โดยทั่วๆไปสำหรับโอ๊ตและพี่อ้อยเนี่ย คือเราอะไม่บอกหรอกว่าเป็นยังไง เพราะเราไม่ได้ยึดติดที่ประเทศ เราต้องยึดติดที่ตัวบุคคล อันนี้ยึดติดเลยนะ เพราะคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วสิ่งที่คุณถามคือคุณอยากรู้ว่าการใช้ชีวิตของบุคคลในประเทศนั้น โดยส่วนใหญ่เขาเป็นยังไง อันนี้คือสิ่งที่เราตอบให้นะ แต่ถ้าคุณเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเรื่องของคุณนะ ข้อต่อไป เขาบอกว่าเขาคุยกับฝรั่งเซอร์เบียมาเกือบแปดเดือนแล้ว ประเทศเซอร์เบียนะ เคยดูวิดีโอเมียฝรั่งเซอร์เบียอยู่ท่านหนึ่ง เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปอะนะ เขาบอกว่ามี plan จะมาหาที่กรุงเทพเดือนไม่ระบุแล้วกัน เพราะว่าไปเอามาจากปีไหนก็ไม่รู้ อันนี้ยกตัวอย่างคือคำถามมันน่าสนใจ ก็มีแฟนที่จะมา มีแผนที่จะมาหาและคุยกันมาแปดเดือนแล้ว เป็นคนทำงานสองอาชีพ บอกว่ามีเงินพอสำหรับสองคน ถ้าแต่งงานกันเนี่ย เราจะไปอยู่ที่นั่น แล้วก็ตอนนี้รอวีซ่าอยู่ แล้วผู้ชายอ่ะชอบคุยเรื่องบนเตียงด้วยแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ยังไม่เคยเจอนะ ยังไม่เคยเจอ เขาบอกว่าคุยกันแปดเดือนแล้วมี
อืม
plan มาแสดงว่ายังไม่เจอ
อืม
อันนี้ว่าเดาจากคำถามเขานะ
อืม
แล้วก็มีการแบบคุยว่าเออ
อืม
มีการวางพงวางแผนแต่งงาน แล้วก็ขอวีซ่าแล้ว แต่การที่ขอวีซ่าแล้วถ้ายังไม่เจอโอ๊ตไม่โอเคว่ะ
อืม
แต่ถ้าคุณเจอแล้วเพราะคุณไม่ได้มีข้อมูลให้เราเลยว่าคุณเจอหรือไม่เจอคุณแค่บอกว่า
อืม อืม อืม
คุยกันมาเกือบแปดเดือนแล้วก็มีแผนแล้วก็แบบจะขอวีซ่าแล้วอะ
อืม อืม
สำหรับเราถ้าไม่เจอเลยเราไม่โอเค แต่เรื่องที่จะไปอะไรยังไง
อืม
อันนั้นหลังหลังจากนั้นไง ไอ้เรื่องบนเตียงเนี่ยชอบคุยไหม
อืม
ผู้ชายมีทั้งคุยและไม่คุย แต่การที่คุยถ้าคุยโดยที่ยังไม่ได้สนิทกันแล้วคุยเรื่องบนเตียงเลยสำหรับโอ๊ต
อืม
ไม่โอเค
อืมอืม
แต่ถ้าเราคุยกันไปคบกันอย่างโอ๊ตเงี้ยโอ๊ตคุยกับมิสเตอร์เรื่องเซ็กตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่า
อืม
I ไม่ชอบมีเซ็กแต่งงานกันไป I ไม่มีเซ็กกับ you ได้ไหมมิสเตอร์บอกโอเคจบ อันนี้คือสิ่งซีเรียส พอหลังจากนั้นเราคบกันแล้วเราก็จะคุยเล่น
อืม
เอ้ย วันเนี้ยนั่นนี่แบบกุ๊กกิ๊ก คุยอันนี้คือคุยเป็นแบบธรรมชาติ
อืม
แต่อยู่ๆมาแบบคุยเลยอย่างเงี้ย ไม่โอเค
อืม
ผู้ชายไม่ใช่ว่าจะชอบคุยเรื่องเซ็กแบบคุยกันง่ายๆอ่ะ
อืม อืม
ถ้าผู้ชายที่เขาจริงจังดีๆอ่ะ
อืม
เขาจะไม่ได้พูด
อืมอืม
เขาจะพูดเมื่อแบบมันมีความสัมพันธ์เหมือนเราเงี้ย
ใช่ อืม
เป็นแฟนแล้วเงี้ย
อืม
เราถึงคุยเล่นทั้งๆ
อืม
แต่ซีเรียสคือเราบอกแล้วว่าเราไม่ชอบเรื่องเซ็ก อันนั้นคือจบจบซีเรียสไปก่อน
อืม อืมอืม
พี่อ้อยว่าไง
ท่านพูดถึงเรื่องเซ็กเนาะพี่อ้อยว่านะเอางี้พี่อ้อยจะบอกว่าพี่อ้อยก็รู้จักผู้ชายคนหนึ่งมาแปดเดือนคุยกันมาแปดไม่เคยพูดเรื่องเซ็กเลยแล้วปรากฏว่าเดือนที่แปดก็รู้ว่ามันเป็นสแกมเมอร์นี่ไม่เคยพูดเรื่องเซ็กเลยื
อ ม
แล้วก็มาเจอสามีเนี่ย รู้จักกันแค่ วันที่หนึ่งมกราคมรู้จักกันทางออนไลน์เดือนกุมภาคุณลุงบินมาหาที่ไทยเลยนะคะก็แค่เดือนกว่าๆเหมือนกับว่าเวลาของเราก็สั้นด้วยแล้วหลังจากที่เราเจอกันแล้วเราค่อยคุยกันเรื่องการขอวีซ่าเพราะว่าพอเขามาได้สัมผัสความเป็นเราเราได้สัมผัสการเป็นเขาแล้วเนี่ยมันจะบอกอะว่าเฮ้ยอยู่ชอบฉันฉันชอบอยู่เรารู้เราเราชอบในตัวเขาเปล่าเขาชอบในตัวเราเปล่าถ้าชอบอันนั้นคือขั้นตอนต่อไปที่จะขอวีซ่าแต่ถ้ายังไม่เจอกันแล้วเขาพูดเรื่องจะขอวีซ่ากับเราเนี่ย มันก็ทำแม่งทำแม่งเนาะ
อืมนั่นดิ จบเนาะ
อืม
<laughs> อ่ะต่อไป <laughs> คุยกับหนุ่มอังกฤษเขาบอก จะส่งเงินมาให้แล้วก็จะบินมาหาเดือนหน้า เขาจริงใจไหมคะอ่ะให้พี่อ้อยก่อน
อืม
พี่อ้อยว่าไง
อืม นี่พวกเรื่องพอพูดถึงเรื่องการส่งเงินมาให้ปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่วายที่จะไปคิดถึงพวกสแกมเมอร์เพราะพอเขาเหมือนกับเขาส่งซิกมาให้เราอ่ะเขาอยากรู้ว่าเราจะมี action กลับไปหาเขาว่ายังไงใช่ไหมถ้าเรารู้สึกตื่นเต้นดีใจ เขาก็อาจจะดำเนินขั้นตอนต่อไปของเขาว่าเขาจะทำอะไรป้าอ้อยเองก็เจอพี่อ้อยพี่อ้อยเองก็เคยเจอไอ้ที่แบบโอ้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะส่งมาให้ข้าวของเงินทองจะทำงานอยู่ในเหมืองทองนะเนี่ยฉันไม่มีเวลาไปหาหรอกเดี๋ยวจะส่งทองไปให้ส่งเพชรไปให้แล้วไอ้ข่าวที่มันออกกันโครมโครมเนี่ยมันก็สแกมเมอร์แล้วป้าอ้อเคยเจอแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ศุลกากรที่ airport โทรมาหาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรว่าสิ่งมีส่งของมาให้คุณเนี่ยของเนี่ยมันต้องผ่านศุลกากรเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเปิดดูแล้วมีทั้งเงินมีทั้งทองเนี่ยคุณจะต้องมาเสียภาษีนะ
ค่ะ
เนี่ยพวกสแกมเมอร์อย่างนั้นก็ระวังไว้ก่อน
อ่าระวังไว้ ถ้าเป็นโอ๊ตนะ เดี๋ยวโอ๊ตแนะนำให้แบบตัวเอง ถ้าเป็นตัวเป็นตัวเองก่อนนะ เพราะตัวเองไม่สนใจเรื่องตังค์ ถ้าเจอแบบเนี้ยนะ โอ๊ตปฏิเสธเลย เงินน่ะ ไม่ต้องส่ง บินมาหาก่อนละกัน จะมาเมื่อไหร่ยังไง บอกมา ไม่ต้องพูดเรื่องเงิน ถ้าพูดเรื่องเงินอีก ไม่ติดต่อแล้วจบ อันนี้คือตัวตนของดิฉันนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็นมองถึงความต้องการของสาวๆ คุณๆนะ คำถามแรกคือคุณอยากได้เงินไหมล่ะ เขาจะส่งให้อ่ะ เพราะว่าเราเคยแนะนำน้องนักเรียนโอ๊ตไป แล้วเขาได้ฝรั่งส่งให้จริงตัวจริง ถ้าคุณอยากได้เงิน ก็บอกเขา เธออยากส่งมาก็ส่งมา ส่ง ไม่ต้องเอาธนาคารบัญชี ไม่ต้องให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่เราจะให้เขาได้คือชื่อแค่นามสกุลเท่านั้น วิธีการส่งเงินมันมีวิธีอื่นมากมาย ใช้แค่ชื่อแค่นามสกุลเท่านั้นจบ เขาสามารถจะส่งมาให้ได้ ถ้าเป็นวิธีอื่นที่เราจะต้องควักเงิน สแกมเมอร์เหมือนพี่อ้อยบอกเลย แต่ถ้าเขาอยากส่งแล้วเราก็อยากได้ ก็แบบอ้าวได้เลย you ส่งมาเลย you จะส่งทางไหน you ก็บอก I มา Western Union โอนเอินอะไรเยอะแยะ ที่ไม่ใช่ธนาคาร และก็ไม่ใช่ว่าฉันจะต้องไปเสียทำนงธรรมเนียมอะไรไม่ทั้งสิ้น อันนี้คือความจริงที่น้องนักเรียนนักเรียนภาษาอังกฤษโอ๊ตนะเขาบอกว่าผู้ชายเอาแค่ชื่อนามสกุลไปเท่านั้นเอง แล้วเขาก็ส่ง Western Union ส่งอะไรก็ไม่รู้ แล้วเขาก็บอกอ่ะ you เงินเข้าแล้ว you เอาโค้ดไปรับเลยจบ เนี่ยเป็นแฟนกันแล้ว <laughs> เป็นแฟนกันแล้วฝรั่งไปหาเขาตั้งสี่รอบแล้วเนี่ย แล้วทุกครั้งถ้ามีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้อง แล้วเป็นเรื่องที่เราต้องควักกระเป๋านะคุณ คุณไม่ต้องคิดหรอกว่าเขาจริงใจไหมสแกมเมอร์ไหม ไม่เอาเราไม่ต้องการผู้ชายที่มาเบียดเบียนเราคุณนะ อ่ะจบ ข้อต่อไป สนุกไหมพี่อ้อยสนุกไหม คุยกับหนุ่มเนเธอร์แลนด์อยู่ค่ะ เขาบอกว่าเคลียร์วันหยุดยาวๆที่บริษัทได้แล้วเนี่ย เขาจะบินมาหาพร้อมลูกสาวตัวน้อยของเขา ติดที่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ภาษา <laughs> แค่เนี้ย ยังไงคิดว่าไง
ไม่รู้พี่อ้อยไอ้ฐานะที่พี่อ้อยเคยเจอสแกมบ่อยพี่อ้อยก็รู้สึกทะแม่งทะแม่งก็เนี่ยเจอเจอแบบบอกแบบเนี้ยเสร็จแล้วอีกเดี๋ยวจะมีข้อมูลข้อความส่งมาให้ก๊อปปี้ตั๋วเครื่องบินส่งมาให้ดูอ่านี่นะซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วนะอ่าพอบินขึ้นจะไปขึ้นเครื่องบินปุ๊บปรากฏว่าถูกโจรกรรมหรือถูกคนทำร้ายที่สนามบินลูกสาวฉันต้องเข้าโรงพยาบาลถ่ายรูปลูกขาลูกสาวนอนบนเตียงที่โรงพยาบาลมาให้ด้วยค่ะแล้วมันก็ฉกกระเป๋าตังค์ผมไป อ้อยก็ไม่รู้เนาะก็อ้อยก็พูดไปอ้างอิงถึงสิ่งที่อ้อยเคยเจอ
ใช่ใช่เอออันนี้เป็นไปได้อันนี้อันนี้นางมีประสบการณ์เยอะสำหรับโอ๊ตนะเรื่องภาษาอย่างที่บอกอะภาษาไม่ใช่ปัญหานะคะถ้าคุณสื่อสารกับเขาได้คุณเอาตัวรอดได้แค่คุณก็พัฒนาไปเรื่อยๆแต่การที่เขาพูดว่าเขาจะมาจะพาลูกมาหรือใดๆนะคะฟังหูไว้หูเหมือนที่พี่อ้อยบอกแหละตราบใดที่ยังคงเป็นคำพูดเขายังไม่ได้ปฏิบัติใดๆทั้งสิ้น เฉยๆไม่ต้องไปแบบ ตื่นเต้นโอ้ยผู้ชายจะมาหาฉันเขาชอบฉันไม่ต้องนะคะเพราะ เขาอาจจะเหมือนพี่อ้อยไงเดินทางมาแล้วส่งรูปนั่นนี่ให้เอ้ามีปัญหาลูกอ่าเจอแล้วจ้ะสแกมเมอร์
เล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยนะเพราะว่าถ้าเกิดไปเจอโอ้โป๊ะเชะเหมือนที่พี่อ้อยเล่าให้ฟังเลยจะได้รู้ว่ามันใช่แน่นอน
อันนี้ก็เป็นคำถามที่ไม่ได้ใหม่นะเจอเยอะเลย อายุมากแล้วมีแฟนฝรั่งได้ไหม <laughs> นี่ไงนั่งอยู่คนหนึ่ง
ถ้าอายุมากแล้วต้องถามอายุมากแล้วเท่าไหร่แปดสิบยังถ้าแปดสิบเก้าสิบไม่แนะนำ
ไม่ไหว
เพราะว่ามันเดินทางขึ้นเครื่องบินไปมาหาสู่กันเนี่ยมันจะทำให้เรา สังขารเราแย่เนาะ
เออ อันนี้มันก็เป็นอุปสรรคเนอะ
หรือว่าหาแน่แถวใกล้ๆประเทศไทยอ่ะถ้าอายุประมาณประมาณนั้นนะเนาะ
เออแต่ถ้าแบบห้าสิบหกสิบอะไรก็เดินหน้าไปจ้า
ก็มันจะทำให้ อืม แต่ถ้าอย่างพี่อ้อยหกสิบพี่อ้อยไปอยู่กับคุณลุงเนี่ยหกสิบตอนย่างหกสิบเอ็ดนะแล้วก็คนที่อายุมากกว่าพี่อ้อยเนี่ยเขาก็มีนะหกสิบห้าแล้วเพิ่งจะเจอกันมันก็มีมีมากเลยผู้ชายที่อเมริกาที่อายุมากแล้วแล้วเขาต้องอยู่ตามลำพังเขาก็อยากจะมีเพื่อนอยากจะมีคนที่ต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันอืม
อันนี้มันก็อยู่ที่ว่าถ้าสังขารแล้วกัน
อืม
ขอโทษนะ ใช้คำว่าสังขารแล้วกัน
อืม อืม
ยังไหวเดินทางมาได้ต่างประเทศอะเพราะผู้ชายน่าจะไม่ไหว
อืม อืม
คือถ้าคุณไหวอะ ถ้าคุณไหว คือคุณอย่าไปอย่าไปนึกถึงปัจจัยอื่น เอานึกถึงปัจจัยสังขารตัวเองก่อนดีกว่าว่าไหวไหม ถ้าไหว
อืมเราก็ไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่ไงอืม
ก็ไป เออ นั่นเดถ้าถ้าไหวก็ไปเลยค่ะ เดินหน้าเต็มตัว แต่ถ้าไม่ไหวแล้วอะแล้วผู้ชายก็ไม่ไหวกับคุณเงี้ย
อืม อืม
อย่าเลย
อืม
ลำบาก <laughs> คุยกันหนึ่งเดือน วิดีโอคอลแล้ว ขอยืมเงิน
โอ้
ขอยืมเงิน แบบนี้มีด้วยเหรอคะ
<laughs> ไม่เอาค่ะ
สแกมเมอร์ชัวร์ชัวร์
แต่เพราะถ้าคุณกำลังคุยในเว็บไซต์แสดงว่าคุณมี choice อีกเยอะแยะคุณเดินหน้าต่อไปดีกว่าค่ะ
พี่อ้อยบอกไม่เอาค่ะ
อืม drop มันไว้ข้างหลังไอ้คนเนี้ย
ขอยืมเงินไม่เอาเหมือนเอาเหมือนกัน ต่อไปนะคะ อยากมีแฟนฝรั่งแต่ขี้เกียจหา
จะให้คนอื่นหาให้ไม่ใช่นะคะ
อืม
ไม่ใช่เพราะว่าบางทีเขาก็
สำหรับ
หาแล้วมันก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการแล้วจริงๆฝรั่งอ่ะเขาอยากจะจะชอบใครรักใครเขาก็อยากจะคุยกับคนนั้นเขาไม่ได้อยากคุยกับแม่สื่อ
ค่ะ คือถ้าขี้เกียจหาก็ถ้าเอาแนะนำนะ ก็ไม่ต้องหาอยู่คนเดียวไปนั่นแหละ
อืม
ไม่ต้องมีไม่ต้องมีแฟนฝรั่ง
อืม หรือไม่งั้นนะก็อย่างเนี้ยที่เมื่อกี้เกริ่นไว้นิดนึงเนี่ยป้าโอ๊ตเขาสร้างเว็บไซต์ให้ได้แต่เวลาคุยมันควรจะเป็นเราเองตอนเนี้ยมันสมัยไหนละ
ไม่ใช่เว็บไซต์โปรไฟล์ โปรไฟล์พี่อ้อยไม่ใช่เว็บไซต์ โปรไฟล์โปรไฟล์
ไอ้เว็บไซต์ไอ้โปรไฟล์สร้างโปรไฟล์เพราะโปรไฟล์กับรูปภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งแรกที่ดึงดูดใจ
ค่ะ
แต่ถ้าถึงเวลาต้องคุยแล้วเนี่ยยังไงคุณต้องคุยเอง
เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากอยากมีอยากได้ ไม่ว่าจะเป็น
อืม
สามีฝรั่งหรืออื่นๆอ่ะ แต่คุณไม่ทำอะไรไม่ลงมือทำอ่ะ
อืม
มันไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่
ไม่เกิด
อืม
อย่าทำไม่ต้องทำหรอกอยู่ไปเหอะ
อืม
อยู่สวยๆคุณไปนั่นแหละ
อืมอยู่ที่ไทยนั่นแหละอืม
<laughs> ฝรั่งคุยแป๊บๆหายไป กลับมาคุยต่อมามาหายหาย ยังไงอะ
มีเยอะค่ะเพราะว่าผู้พวกเนี้ยมักจะเป็นหนุ่มๆอายุสักสี่สิบห้า อายุไม่เกินห้าสิบแล้วก็มีหลายคนเขาก็จะแบบเออคุยกับคนนี้สนุกกว่าเอาไปเดี๋ยวไปคุยกับคนนั้นเออคนนี้ก็ยังน่าสนใจไม่ทิ้งเดี๋ยวเอาไว้ค่อยกลับมาคุยต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นคนรุ่นเรา
แล้วแนะนำผู้หญิงยังไง แนะนำผู้หญิงยังไง
นะ
แล้วแล้วเราจะต้องทำตัวยังไง มามาหายหาย
ก็เลิกคุยกับเขาค่ะเลิกคุยกับเขาไปเลยเออเพราะถ้าเราคุยแล้วผู้หญิงมันมันมั่นคงนะมีความมั่นคงกว่าเยอะ
ไม่เอาเนอะ เออ เอาคน งั้นเราต้องเลือกคนที่ มาสม่ำเสมอนะ ไม่ใช่มามาหายหายนะไม่เอานะ
อืม อืม
อ่ะอีกสองข้ออีกสองข้ออ่ะนัดสาวไปดูหนังอันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับฝอนะ อันนี้ไปเจอมาน่าสนใจชายไทยนี่แหละ
อืม อืม
นัดสาวไปดูหนัง แล้วก็บอกสาวไปว่า ฉันจ่ายให้เธอได้คนเดียวนะ เธอพาเพื่อนมาด้วยไง ฉันจ่ายให้เธอได้คนเดียว
อืม
เพื่อนเธออะต้องออกเอง สาวบอกว่าไม่แมนเลย
อืม
<laughs> พี่อ้อยคิดว่าไง
อืมอืม
<laughs> พี่อ้อยคิดว่าไง
อันเนี้ยไม่ได้จะจีบกันเป็นโฟงเป็นแฟนแล้วเพราะอ้อยว่า <laughs> เพราะว่าถ้าคุณ
ไม่แต่แต่สำหรับโอ๊ตอะโอ๊ตมองว่า
อืม อืม
ก็ผู้ชายอะเขาบอกเพราะโอ๊ตเคยมีประสบการณ์แบบนี้โอ๊ตโอเคนะ
อืม อืม
ผู้ชายอะเขาบอกเพราะเขาอาจจะไม่มีงบไม่ได้เตรียมมา
อืม
สำหรับ
อืม
ว่าจะมีเพื่อน แล้วผู้หญิงอะอาจจะไม่ได้บอกล่วงหน้าหรือเปล่าว่าฉันจะพาเพื่อนมาด้วย
อืม อืม
ผู้ชายเขาไม่มีไง
อืม
ก็ไม่มีก็คือไม่มีไง
อืม
ถ้าเราไม่
อันนี้คือเรื่องของมารมารยาทเลยนะถ้าคุณจะทำแบบเนี้ย
เอ่อถ้าเราคิดคิดในในด้านในด้านทั่วๆไปไม่ได้คิดเห็นแก่ตัวเข้าข้างผู้หญิงนะ
อืม
แต่ ถ้าผู้ชาย เขามีแล้วเขาก็เอ่ยปากแบบนี้ เขาก็บอกความต้องการเขาตรงๆดีนะ
อืม
แล้วเราผู้หญิงบอกว่าเขาไม่แมน อันนี้มันก็คือความคิดของผู้หญิง อีกกลุ่มหนึ่งนะ ก็โยงเข้ามาในสายฝอได้ ผู้ชายฝรั่งน่ะหลายคนนะ เขาก็ไม่โอเค ที่จะจ่ายให้กับคนอื่น แม้กระทั่งครอบครัวของผู้หญิง ถ้าไม่คุยกันไว้ก่อนดีๆอ่ะ
อืม
เคยมี
อืมต้องบอกก่อนอืม
เคยมีเรื่องสามีขอหย่าเมีย
อืม
หลังจากพาไปกินอาหารกับครอบครัว
อืม
เพราะสามีบอกว่าทำไมฉันจะต้องจ่ายเงินให้ครอบครัวเธอ
อืม
มันมีมันมี
ขนาดไปกินกับเพื่อนเขายังเรียกว่าอเมริกันแชร์เขายังต่างคนต่างจ่ายเลย
ใช่ คือเราก็ต้องมองหลายๆมุมนะ หลายๆด้านเนาะ ถ้าเรามองแค่ว่า
อืม
เอ้ย อะไรวะ แค่เนี้ยจ่ายไม่ได้ไม่แมนเลย มันก็เป็นแค่ด้าน
อืม ถ้าอยากจะพาเพื่อนไปด้วยเราก็ต้องบอกเขาตั้งแต่แรกว่าเออฉันขอพาเพื่อนฉันไปด้วยคนนึงนะเธอจ่ายให้ด้ว่ยนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ด้านเราก็ด้านเดียว ใช อืมโอ๊ตเนี่ย โอ๊ตเคย โอ๊ตเคยแบบเป็นเหมือนแบบ เป็นแม่สื่อก็ได้อะ โอ๊ตก็คุยกับฝรั่ง
อืม
แล้วเพื่อนผู้หญิง ผู้หญิงก็อยากจะมีฝรั่ง แล้วก็มีฝรั่งมาจีบเราไง
อืม
แต่เราไม่ว่าง เราไม่สนใจ
อืม
แล้วว่าเออ
อืม
ฉันมีผู้หญิงที่รู้จัก แต่เขาจะชอบเธอหรือเปล่า หรือเธอจะชอบเขาหรือเปล่า
อืม
ฉันไม่รู้นะ เราไปเที่ยวกันสามคน
อืม
โอเคไหม แต่
อืม
ยูต้องออกค่าใช้จ่าย ยูโอเคไหม หมดเลยนะ ทุกสิ่งเลยนะ
อืม
ยูออกให้ไอ
อืม
ยูออกให้ค่ารถ ค่าโรงแรม ทุกอย่าง ค่าตั๋วเครื่องบิน ไอสองคนไม่จ่ายนะ
อืม
คุยก่อน
อืม
ถ้าฝรั่งโอเคไปถ้าฝรั่งไม่โอเคเราไม่มีไง
ใช่ อืม อืม
ไม่ไป แต่ถ้ามาแบบเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
คุณก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเราอ่ะ อันนี้ อันนี้ในมุมของเรานะ
อืม
อ่ะ ข้อสุดท้าย
อืม
ข้อสุดท้ายแล้ว <laughs> สนุกจังเลย <laughs> ชอบ กำลังคุยกันได้หนึ่งเดือน แต่เขาไม่เคยเปิดกล้องเลย เขาทักมาคุยเช้าเย็น เป็นคุณหมอ
อืม
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่เขาบอกแหละ
อืม
ไม่เคยเปิดกล้องไง เขาบอกเป็นคุณหมออายุห้าสิบสามแล้ว
อืม
แบบนี้สแกมเมอร์หรือเปล่าคะ
อืม
แต่เขาจะทักมาเวลาเขาว่างนะ แล้วก็เป็นเวลาหนึ่งเดือนและที่คุยกัน
ก็เจอสแกมก็อย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีน่าจะมีคนจริงแต่ที่บางคนคนผู้ชายที่อายุมากๆแล้วบางคนเขาก็ไม่เคยคุยกันในกล้องก็มีก็ต้องลองคุยกันแล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่เมื่อกี้ป้าอ้อยเล่ามาในคลิปก่อนที่บอกว่าเอ่อเขาบอกป้าอ้อยว่าถ้าจะเข้าเว็บเนี้ยยังไงต้องได้เจอแน่แต่ควรจะเสียตังค์เขาประกันได้เลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนที่เขารู้จักกับผู้ชายเขาไม่ได้ไม่ได้เห็นหน้ากันในกล้องเพราะสมัยรุ่นเขาเก่าๆเขาไม่เคยคุยกันในกล้องจนทุกวันนี้เขามาอยู่ด้วยกันผู้ชายเกษียณแล้วมีเงินเกษียณเนี่ยเดือนละหลายพันชีวิตเขาจะเป็นสุขมากคือนั่นมันสมัยก่อนเนาะสมัยนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าถามว่า
เออ ไม่ได้
ผมไม่มีกล้องไม่มีสมาร์ทโฟนอะไรอย่างเนี้ยมันซื้อได้มันซื้อได้
อืม
ทางที่ดีควรจะเพราะอย่างน้อยเราจะได้เห็นคนที่เราคุยด้วยเรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยคุยกันแล้วได้เห็นกันเนี่ยมันจะมีความรู้สึกที่แท้จริงมากกว่าที่จะแค่ฟังว่าเธอพูดอะไรหรืออ่านแค่ว่าเขาเขียนอะไรเท่านั้น
ค่ะสำ
แนะนำว่ายังไงก็ควรจะ
สำหรับโอ๊ตนะ
อืม
ถ้าไม่กล้องไม่คุย
อืม
คุณคุยกับใครอะเริ่มแรกเลยเนี่ย
อืม อืม
ขอวิดีโอก่อน ถ้าเขาปฏิเสธ
อืม
ไม่ต้องคุยต่อแล้วไม่เอาเลย
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีอย่างที่พี่อ้อยบอกอะสมาร์ทโฟนอะใครๆก็มี ใครมาอ้างอ้างข้ออ้างทั้งสิ้น
อืม
ไม่ต้องเอา
อืม
ตอนย้อนไปสมัยโอ๊ตก็ไม่มีสมาร์ทโฟน โอ๊ตยังบอกมิสเตอร์บอกผู้ชายทุกคน you ต้องวิดีโอคอลกับ
อืม
I ก่อน ถ้า you ไม่วิดีโอ I ไม่คุยต่อ
อืม
มิสเตอร์เนี่ยนะ
อืม
ไม่มีวิดีโอ ไม่ไม่เคยใช้ Skype ไม่เคยอะไรเลย รอ
เข้าไปซื้อ
รอ ใช่ โอ๊ตบอกโอเค I รอ วันไหนนัดมา
เออเออ
ถ้าไม่วิดีโอไม่คุยเด็ดขาด คุณต้องแบบนี้ แต่คุณแบบจะโหดเท่าโอ๊ตได้หรือเปล่าไง ถ้าคุณโหดเท่าโอ๊ตได้
อืม
คุณจะคัดผู้ชายได้ระดับหนึ่งจริงๆ
อืม อืม
สามีที่ได้มาก็ดีไหมล่ะ
ใช่
โปรไฟล์ดีไหมไปดูในในช่องโอ๊ตค่ะได้ไลฟ์สไตล์อ่ะ
อืม อืม อืม
วันนี้
คำถามก็โอ้หมดแล้วทีนี้
หมดแล้วอ่ะ
พี่อ้อยก็จะแนะนำไหนๆมาคุยกันเรื่องแฟนเป็นคนต่างชาติแล้วนะป้าโอ๊ตเนี่ยเขาก็มีบางอย่างที่เขาสามารถจะช่วยเพื่อนได้ก็แล้วแต่เพื่อนจะเอาไปพิจารณาแล้วก็ถ้าสนใจเนาะเขาก็จะมีงานเขียนเขียนโปรไฟล์นะรับจ้างเขียนโปรไฟล์ให้แล้วก็มีสอนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆคุณไม่ต้องไปนั่งเรียน grammar มันยากเขาจะสอนแบบที่ไม่ต้องพูดถึง grammar ป้าอ้อยจะบอกพี่อ้อยเดี๋ยวพี่อ้อยเดี๋ยวป้าอ้อยป้าอ้อยจะบอกว่าพี่อ้อยนะทำงานกับฝรั่งมามากกว่าสามสิบปีเนาะไม่ได้ทำงานเป็นแบบเฮ้ยนายโดยตรงเป็นเลขาฝรั่งมามาบ้างเป็นเลขาฝรั่งอยู่สิบกว่าปีมั้งแล้วนอกนั้นก็ทำงานกับฝรั่งแต่เราก็ทำงานโดยมีทีมงานคนไทยเจ้านายใหญ่เป็นฝรั่งเนี่ยเชื่อไหมว่าป้าอ้อยมาเจอคุณลุงเนี่ยภาษาอังกฤษที่ใช้มันต่างกันลิบลับคำพูด กับที่ทำงานของเราเราก็จะพูดถึงเรื่องของงานจะพูดถึงคำศัพท์ที่เป็นงานแต่พอมาอยู่แบบบ้านๆคำศัพท์ที่พูดมีเฉพาะบ้านๆแล้วที่สำคัญสำเนียงก็ต่างกันแล้วบางคำเขาก็พูดคำเดียวเขาไม่ได้พูดเป็นประโยคเหมือนตอนที่เราทำงาน ไม่ได้พูดเป็นแกรมมาถามแค่คำเดียวเสียงสูงเสียงต่ำแค่นั้นเอง งั้นปะโอ๊ตอ่ะเขาเข้าใจว่าผู้หญิงที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องพึ่งเรื่องแบบนี้ถ้าสนใจก็ลองคุยกับป้าโอ๊ตดู
อืม <chuckles> เวลาไม่ได้มีเยอะ <chuckles> ต้องต้องเสี่ยงเอา ใครโชคดีก็ได้ได้เรียน
ใช่ทำอะไร ครับ
ใครโชคไม่ดีก็อด ก็ขอบคุณนะคะ อุ้ยชอบจังเลย เอาไว้ครั้งหน้านะ โอ๊ยก็ต้องไปทำการบ้านก่อน
อืมอืม
เราต้องไปหาคำถามก่อน ก็ต้องไปดูช่องที่เขาแนะนำเยอะแยะมากมายนี่แหละ
อืม อืม
เราเจอคำถามอะไรที่ดูแล้วจะเอามาคุยกันนะคะ
อืม อืม
ก็จะมา
อืมอืม
ชวนพี่อ้อยมาช่วยกันตอบอีกนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่อ้อยแล้วก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ยินดีค่ะยินดีมาก
มีคำถามอะไรไว้อยากถามโดยตรงก็คอมเมนต์เอาไว้นะคะ
ค่ะขอบคุณทุกท่าน เออแล้วเราจะมาบอกให้ฟัง
แล้ว จะมาบอกให้ฟังดีเนาะ
อืม ไม่ใช่พี่ชอตกับพี่อ้อยนะแต่เป็นพี่โอ๊ตกับพี่อ้อย
ไม่ใช่ เออพี่อ้อยกับพี่อ้อย <chuckles> สนุกดีชอบ สวัสดีค่ะ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่อ้อยด้วย
สวัสดีทุกท่านค่ะ
ค่ะ